ลูกหลานขออนุญาต ตุนะปู่ ทั้งว่าห้องว่าทางนี้ ได้นะให้เป็นลายกดมือ
ก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม สวัสดี ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็
ครับ ไปมือเป็นซีนเป็นมือเป็นมือซีน จังหันเดียวจังเมื่อเด้อปะเกีย คือสิฟ้าเมือง
ญาติธรรมเยอะมากนะครับเนาะวันนี้ ทำลายเลย ครับก็ขออนุโมทนาสาธุ
พอดีพอดีรูปแบบ ลงเฟซลงไลน์
ครับสวัสดีนะครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เห็นมันบุญหลายๆเลยเจ้า
ครับผมสาธุครับ ครับวันนี้โอ้สาวน้อยมาจากบ้านดงหลวงบ่ได้นี่ครับนะเออตามตลอด สกลก็ไปอันนี้ครับเนาะ อ่าสาวน้อยเมื่อวานก็ไปอนุโมทนาสาธุนะครับ นะสาธุครับผม สาธุอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศล
เดี๋ยวถ่ายยังเอาส่งให้ หันหน้ามาแน่ หันหน้ามาอีก
ครับ
หลายโพดหลายโพด
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ญาติธรรมเยอะมากครับวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ครับสวัสดีนะครับเด้อ ครับผม ครับอันนี้ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุครับผม
ละมอดครับก็เป็น
ครับ ขออนุโมทนาสาธุครับทุกท่านนะ อืม ครับก็ขออนุโมทนาสา
เดียวเออเออนี่ไงเอาเอานมนมนม เอาไปเอานม
เปิดหมวกออกลูกลูกเปิด เปิดหมวกออกเลยลูก ลาเปิดหมวกออกเลยเด้อ
เปิดหมวก
จ้า จ้าจ้า อนุโมทนาสาธุลำดับได้
ใส่เร็วใส่เร็ว
สาธุครับ
ยกสองนิ้วละกดไลค์อยู่บ่ ฮะ กดไลค์ไหม
นี่ก็คุณแม่ของคุณเยลดีนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุนำทุกท่านนะครับเด้อวันนี้ญาติธรรมเยอะมากเลยครับเนาะ หลายร้อยเลยครับผมนะ หลายร้อยเลย ญาติธรรมเยอะ มากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนำด้วยครับเด้อทุกท่านนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ในช่องบ่าวถินทินภูไทยนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับ อ่า อันนี้คือ ขออนุโมทนาสาธุครับ
สบายดีป่ะสบายดี
อันนี้ก็คือ เจ้าภาพนะ โอ้ คุณตา ใส่ใส่ มา มานี่ บ่บ่แม่นบ่แม่นใส่บาตรเอาเอานี้ใส่
ไม่ใช่ค่ะคุณตาเอาออกจากบาทหลวงตา
เอาเอา
โอ้เหรอโอ้ยเราไม่เข้าใจ
นะครับ เนี่ย ครับ พอก่อนก็ได้คุณตาพอครับ
ไม่เข้าใจ
ตาอะไรนะ นะครับ อ่าญาติธรรมเยอะมากเลยครับวันนี้เนาะ อ่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวประเคนอาหารก่อนนะคะ
อ่าจับจับ
เดี๋ยวด้วยพี่ถิน
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวนะคะเอาทุกอย่างชิดๆกันนะคะเอาชิดกันแล้วค่ะต่อกันนะคะ
อ่าในโต๊ะในโต๊ะชิดกันเนี่ยโอเค โอเคเนาะ
เจ้าภาพ ค่ะ ระวังระวังเลยค่ะมาไม่ทัน อ่ะแตะเลยนะคะอันหนึ่งสองสามปล่อยมือค่ะสาธุพร้อมกันค่ะ
สา สา ธุสาธุ อนุ ธุ อนุโมทามิ นิพพานาปัจจโยโหตุสาธุครับผม ญาติธรรมมาเยอะมากเลยครับผมเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ ครับญาติธรรมเยอะมากเลยครับมา มาเต็มบ้านเลยครับนี่ก็อยู่ที่บ้านอาจารย์นิรันดร์นะครับเนาะก็ขออนุ
วางบนผ้าเลยค่ะ สาธุ
ครับวันนี้ก็ญาติธรรมมาเยอะมากครับ ก็ขออนุโมทนา เยอะนะครับวันนี้วันนี้เยอะมากเลยครับนะ
แต่เอาน้ำ
เยอะมากครับวันนี้เนาะเยอะกว่าเมื่อวานเยอะมากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับเนาะ ที่มาร่วม ตักบาตรนะครับทำบุญนะครับเนาะ หลวงตาท่านเมตตานะครับมารับบิณฑบาตและฉันบิณฑบาตที่บ้าน อาจารย์นิรันดร์นะครับเนาะที่บ้านกกโพตำบลกกปลาซิวอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ขอทุกท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ เดี๋ยวรอรับพรกับหลวงตาท่านนะครับ
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเด้อ ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ การที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจิตังปริตังตุมังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจ อิปเมวะสมิสตุ จงสำโดยสัพพลันสัพเพปุรินตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ ยันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีขายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัพพะโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ตั้งนักโภชนาอาหารอาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอไปคืนให้แก่ญาติโยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ
สาธ
พิจารุณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน ทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่หิวบ้างสาธุ
สาธุ
ความดีชั่วความโลภ
อืม ครับอา จ้ะ ก็ญาติธรรมเยอะมากครับวันนี้ก็หลายร้อยเลยนะครับเนาะหลายร้อยก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับเนาะเป็นบุญเป็นกุศลมากนะครับเนาะอ่าหลวงตาท่านเมตตามา งานบิณฑบาตเนี่ย
ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแจ้งบุญนะคะ เนื่อง
เดี๋ยว งดงดถ่าย
แพทย์ค่ะโดย มี เลขที่บัญชีนะคะ ให้ทานด้วยเมตตาศรัทธาเพราะแรงบุญนะคะ เพื่อโครงการนะคะเพื่อสร้างอาคารให้โรงพยาบาลสถานที่ราชการเลขที่บัญชีนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า หกนะคะถ้าท่านใด อยากโอนหรืออยากอะไรติดต่อได้ทางโต๊ะรับบริจาคทางด้านนั้นเลยนะคะ ธนาคารออมสินค่ะ แต่ท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะโอนเป็นปัจจัยนะคะเขียนใบปรณาพอหลวงตาฉันเสร็จปุ๊บเราก็เอาปัจเอาใบปรณามายื่นหลวงตานะคะ ส่วนปัจจัยก็
ครับวันนี้ก็ญาติธรรมมาเยอะมากนะครับก็ร่วมทำบุญตักบาตรครับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุโอ้มาหลายที่นะครับเนาะเออเยอะมากวันนี้นะ โอเคโอ้ยดีใจนะครับดีใจกับเจ้าภาพนะครับเอ่อคุณอาจารย์นิรันดร์นะครับเนาะอ่าที่ อ่านิมนต์หลวงตามาบิณฑบาตที่นี่นะครับเนาะก็โอ้เป็นเป็นเป็นบุญเป็นกุศลอย่างสูงเลยครับเนาะ อืมครับญาติธรรมมาร่วมตักบาตรนี่นี่ขนาดกลับแล้วนะครับนี่กลับแล้วถ้าไม่กลับนี่ยิ่งเยอะกว่านี้นะครับเนาะครับสวัสดีด้วยนะครับ ครับผมสาธุอันนี้ก็มาจากญาติโยมครับ ทีมเดียวกันหมดเลยวันนี้ <laughs> เออ
รวมรวมอายุแล้วเป็นพัน
ครับผม
คนละหกสิบสองหกสิบสองหกสิบสองแล้วบวกไปกี่คนน่ะ
บา แต่แต่ดูหน้ายังละอ่อนอยู่เด้อ <laughs> เออ ครับสาธุครับผม บ่บ่ฝากให้อาจารย์เด็ดนะบ่
ก็จะไปส่วนตัว
จะไปส่วนตัว ครับก็นี่ก็คุณคุณหมอตีมาเต็กโอ้ยครับสวัสดีครับ โอ้ยนอนรับดีบ่เมื่อคืนนี่ รับดีอยู่เนาะโอ้ญาติธรรมมาเยอะมากครับผม ขอบคุณครับต้องให้เปิดดูไหมข้างใน
ไม่เปิด
ไม่ต้องเปิดเนาะ
เอาไปใส่ทำวัดเย็นให้ด้วย ไปไหนก็เอาไปด้วยจะได้บุญด้วยค่ะ
ครับสาธุบุญที่ผมทำไม่ว่าตอนไหนนะครับไม่ว่าวันนี้หรือที่ผ่านมาก็ขอให้ถึงคุณแม่ครูทุกครั้งทุกรอบนะครับเด้อสาธุ
ก็อยากได้บุญนำระเบิดใส่ไปก็สิได้บุญนำ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะอยู่คลิปนี้ก็เป็นช่องของบ่าวถินก็ขออนุโมทนาสาธุได้บุญได้กุศลร่วมกันทุกท่านครับสวัสดีครับ